สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับหรือเรียกกันว่ามจธนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับก็เปิดเทอมกันแล้ว เราจะพาไปดูนะครับว่าในมจธมีร้านอาหารอะไรกันบ้างนะครับแล้วอยู่ตรงไหนบ้าง เวลาน้องๆเดินเรียนนะครับจะได้เดินหาร้านอาหารที่ใกล้ที่สุดเผื่อจะหาอะไรรองท้องก่อนเข้าเรียนได้เลยนะครับ
เรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลยนะครับ ที่อาคารจอดรถหรือตึก 14 ชั้น ซึ่งที่นี่มีร้านกาแฟดิโอโลอยู่ ร้านกาแฟดิโอโลเนี่ยก็จะขายชากาแฟน้ำต่างๆ รวมไปถึงขนมปังเบเกอรี่ด้วย หรือจะขยับเข้ามาข้างๆ ก็จะมีตู้เต่าบินตั้งไว้ให้บริการด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีร้าน U Store ขายอุปกรณ์ไอทีของทาง Apple และด้านล่างของอาคารนี้จะเป็นศูนย์หนังสือ KMUTT ซึ่งเขาจะขายอุปกรณ์การเรียนหนังสือต่างๆ รวมไปถึงชุดนักศึกษาของมจธด้วยนะ ใครขาดอะไรก็มาเลือกซื้อกันได้เลย
และนี่คือหอพักนักศึกษาหญิงนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่นักศึกษาหลาย ๆ คนแวะพักทานอาหารกันที่นี่ครับ
บริเวณชั้นหนึ่งของหอหญิงก็จะมีร้านค้ามากมาย เป็นเหมือนศูนย์อาหารย่อมๆ มีทั้งร้านอาหารตามสั่ง ร้านข้าวแกง ร้านน้ำ แม้กระทั่ง 7-Eleven ก็มีด้วย และถัดมาก็คือหอชาย ซึ่งชั้นหนึ่งก็จะมีร้านสเต็ก ร้านข้าวแกง รวมถึงร้านน้ำที่นี่ก็มีมาให้ครบเลย แล้วถ้าเดินมาด้านหน้าก็จะพบร้านคาเฟ่อีกร้านหนึ่ง at Delight ที่นี่เขาก็มีเมนูส่วนลดพิเศษแต่ละวันด้วยนะ ซื้อดื่มกันได้ทุกวันแบบไม่มีวันเบื่อเลย ใครที่ผ่านมาแถวตึกแดงตรงนี้ก็มี 7-Eleven ด้วย ถัดมาเราจะไปร้านลับกันนะครับ นั่นก็คือร้านลุงกบที่ว่าเป็นร้านลับเนี่ย เพราะว่าร้านนี้จะตั้งอยู่ชั้น 2 ของ CB5 ทำให้ใครที่ไม่ได้ผ่านมาแถวนี้อาจจะไม่รู้เลยว่ามีร้านนี้อยู่ ซึ่งเมนูเด็ดของร้านนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ ข้าวน้ำพริกอ่องหมูสับไข่ดาว เป็นเมนูที่ไม่คิดว่าจะหาทานแถวนี้ได้เลย
และนี่คือศูนย์อาหารที่ใหญ่ที่สุดของมจธ KFC
สำหรับที่นี่จะเป็นศูนย์อาหารใหญ่ของมจธ หลายๆคนเรียกว่า KFC อย่างที่เห็นนะครับ ที่นี่กว้างมาก มีร้านอาหารมากมาย ทั้งก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง และเมนูเครื่องดื่มต่างๆ
อีกหนึ่งจุดนะครับที่น้องๆหลายๆคนสามารถมาเลือกซื้อของกินไม่ว่าจะกินเล่นหรือกินจริง สามารถซื้อได้เลยที่นี่ครับ
ซึ่งจุดๆนี้จะอยู่ที่ CB1 เป็นเวิ้งเล็กๆ มีร้านค้าอยู่ 3 ร้าน ก็จะมีร้านขายเมนูข้าวของทานเล่นให้เลือกเยอะแยะมากมาย และร้านเครื่องดื่ม ใครที่มาเรียนอาคารนี้ หรือผ่านมาแถวนี้สามารถแวะซื้อกันได้เลยนะครับ มาอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของมหาลัยนะครับ จะเป็นสำนักหอสมุด ใครที่มาอ่านหนังสือ หรือมาพักผ่อนที่หอสมุด ในหอสมุดก็จะมีร้านช่อระดาเปิดให้บริการด้วยนะ หรือถ้าใครไม่ได้เข้าไปในหอสมุด ก็จะมีร้านคาเฟ่อเมซอนเปิดอยู่ข้างๆด้วยเช่นกันครับ ถัดมาในโซนของคณะวิทยาศาสตร์ จะมีร้านค้าเปิดอยู่1ร้าน เขาขายของแบบครบเลย ทั้งข้าวแกง เมนูทอด รวมไปถึงขนมทานเล่น ก็สามารถแวะซื้อทานที่นี่ได้นะครับ สุดท้ายนี้เรามาอยู่กันที่ตึกอธิการ ซึ่งชั้นหนึ่งของตึกอธิการจะมีคาเฟ่อยู่อีกหนึ่งร้านนะครับ ชื่อว่า Overdose ใครที่มาตึกอธิการ หรือเดินผ่านขณะไปเรียน ก็สามารถแวะซื้อเครื่องดื่มที่นี่ได้เช่นกัน
และนี่นะครับคือร้านอาหารที่เรารวบรวมมาในมจธนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหากใครนะครับมีร้านอาหารไหนแนะนำไม่ว่าจะเป็นในมจธหรือรอบมจธนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรานิดนึงนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ